ซาคาอิโยโนสุเกะหรือเอยูเขาคนนี้มีเพื่อนสมัยเด็กถึง 2 คน และแต่ละคนนี่คือไม่ธรรมดาเลยน่ารักกันทั้ง 2 คนเลยทีเดียว ซึ่งจริงๆแล้วไอ้บักเอยูของเรานั้นก็ชอบเพื่อนสมัยเด็กของเขาทั้ง 2 คนเลย แต่เขานั้นก็ดันคิดว่าพวกเธอเนี่ยก็คงไม่คิดอะไรกับเขาหรอกเป็นแค่เพื่อนสมัยเด็กกันเฉยๆแล้วถ้ามีแค่เขาที่คิดไปเองอยู่คนเดียวเนี่ยและแสดงออกไปมันก็จะดูไม่ดี เดี๋ยวเสียเพื่อนนะแล้วถ้าความสัมพันธ์มันเปลี่ยนแล้วกูทำไงอ่ะเขาก็เลยต้องอดทนอดกลั้นต่อให้ความเบิ่มเนี่ยมันจะเข้าใกล้เขาเท่าไหร่เขาก็ต้องอุบไว้ทำใจสงบนิ่งไม่ไหวติงต่อสิ่งรอบข้างอะนะแต่ในความเป็นจริงแล้วเพื่อนสมัยเด็กของเขาทั้งสองคนที่เป็นสาวสวยอย่างชิโอกับอาคาริก็ชอบพ่อหนุ่มเอยูของเราทั้งคู่เลย แต่ก็ไม่ใช่ว่าพวกเธอนั้นจะไม่รุกใส่นะ คือน้องพยายามกันแล้ว แต่ว่าไอเชียเนี่ยมันเก็บอาการเก่ง คือมันกลัวเสียเพื่อนไงก็เลยต้องทำทรงเป็นไม่รู้สึกทั้งๆที่หูแดงหัวแดงหมดแล้ว ส่วนทางด้านของสาวๆเนี่ยก็มองว่าลงทุนทำขนาดนี้มันยังไม่รู้สึกเขินอะไรเลยเหรอ คือจะไม่ตกหลุมรักกันเลยหรือยังไง และชิโอเธอนั้นก็เป็นสาวผมสั้นรุกหนักวางแผนมาเป็นอย่างดี เวลาเข้าหาพระเอกทีต้องมีถึงเนื้อถึงตัวกันบ้าง นี่ใกล้ชิดกันขนาดนี้ไอเอยูนี่มันยังบอกเลยเฮ้ยมันอึดอัดนะส่วนทางด้านของอาคาริเธอนั้นก็เป็นสาวซึนปากไม่ตรงกับใจ ที่บอกได้เลยว่าเธอนั้นคลั่งพระเอกมากถึงขั้นเก็บรูปพระเอกเอาไว้อะมีแม่งเป็นคอลเลกชันแล้วบอกพระเอกเราหน้าขยักขยง และตอนที่อยู่โรงเรียนเพื่อนในห้องเนี่ยต่างก็อิจฉาไอ้บักเอยูของเราเหลือเกิน มีเพื่อนสมัยเด็กแจ่มอย่างนี้กับมังงะประกาศทำอนิเมะแล้วเรื่อง Osananajimi to wa LoveCome ni Naranai หรือชื่อไทยก็คือ LoveCome กับเพื่อนสมัยเด็กนะเหรอเพ้อเจ้อทั้งเพ